โอ้ยมันดีมากเลยครับผมโอ้ยผมชอบมากเลยครับผม โอ้ยมันดีจริงเลยผมชอบมากเลยครับเนี่ย มันดูมันดีชอบเลยไอ้คนเขาจะนอนอะไรเนี่ยฮะใครมาปลุกเช้าเช้าเนี่ยฮะอย่าให้รู้เป็นใครนะจะ โอ้ ว่าไงร้านรักไปเจอกันนานเลย ลูกสมิธโอ้ยกอดหน่อยลุงมิตรโอ้ยอะไรอะอะไรฮะฮะกอดอะไรเหม็นเขาไหมเหม็นคนเหม็นเลยแต่คิดถึงลุงอะลุงไอ้โอ้ยบอกไงให้ตื่นเร็วเฮ้ยอะไรนุ๊บเฮ้ยขอมือเออนี่เลยเพื่อนของลุงพี่ครับเราเพื่อนเจ๋งเปล่าปืนสีเขียวปืนสีเขียวเฮ้ยแต่ลุงมาไงลุงอันนี้เอาอะไรลุงพอดีว่าลุงก็อยากจะไปที่ตัวเมืองบ้างก็คิดถึงหลานๆด้วยนะเออก็เลยว่าพอเจ้านี่ไปด้วยเจ้านี่เหรอไม่ใช่ว่ามันมี ยังมันเกิดอะไรขึ้นนะลุงก็เจอระหว่างทางอะก็เอามาด้วยแล้วกันนะมันก็เป็นของที่ต้องใช้เนาะโอ้คิดถึงลุงมาลุงเนี่ยลุงสมิธที่แบบว่าพูดแล้วแบบเนี่ยเสียงแก่ๆแล้วจะดีๆบัดโถเดี๋ยวก็ตบหัวแตกเลย <laughs> อะไรเนี่ยลุงสมิธของผมของจริงเออแล้วคนที่นี่เป็นไงบ้างนะฮะก็โอเคดีครับผมที่นี่โอ้ไม่อยากจะเชื่อว่าที่นี่จะมีของพร้อมทุกอย่างเนี่ยเอ้ยไปหาตอนไหนมาฮะผมเหรอก็นิดหน่อยครับผมใช่ไหมไอ้นุ๊บแน่นอนครับผมแต่ส่วนใหญ่ผมไปกอบเพื่อนกิน <laughs> กอบเพื่อนกินใช่เพื่อนของฟรีเพื่อนใครก็ชอบ <laughs> ทำได้อย่างนี้ดิเออจ้ามันก่อนจ้ามันก่อนเอาละเอาละลองใช้นี่สิดาบเอาเย็ด ดาบฝีมือลุงสมิธโอ้ ดาบสีเขียวไหน damage 30นี่แหละมันเทพกว่าของผมเยอะเลยโอ้ดูดิเตียบสุดยอดโหเตียบ no delay สุดยอดจริงเลยเอาล่ะว่าแต่โอ้ อันนี้เอาดาบเลยลุงสมิธโอ้แน่นอนสิ โคตรเจ๋งโอ้ยดาบพวกนี้โอ้โห หยิบแน่ๆโอเคนี่ดาบสุดโหดของสมิธโอ้โหเก็บก่อนเลยไม่ได้ใช้ เอาล่ะแล้วลุงทำไมต่อลุง ลุงก็คงนำเปิดแล้วอาวุธเนี่ยนะเอาทำดาบใช่ไหมลุงเจ๋งเลยทีนี้แหละผมไม่ได้จัดการอะไรง่ายๆก็เลยหมายความว่ายังไงอะจะเชื่อว่าผมต้องการทำอุปกรณ์อะไรเงี้ยแบบใช้อุปกรณ์อื่นเนี่ยผมต้องไม่นั่งทำภารกิจต่างๆเนี่ยมันได้ยากมากลุงอ๋อดีเองเขาจะละเอาโล่ไปใช้สิโล่โอ้โหโล่เพชร ปกติผมใช้แต่โล่ไม้โอ้โหนี่โอ้โหคันนี้ก็กินเพียงพอแล้วผมขอมาลงสมิธผมนี่แหละเจ๋งเลย รู้สึกกลับมาเป็นเก่าอีกครั้งหนึ่ง บ่นมากว่ะเอิร์ธเอาบ่นอะไร อยากได้มากครับสมิธขอหน่อยดิก็ไปหาเอาดิวันดีเฮ้ยบุกแกนะเอ้ยร่างยังเล็กอยู่เลยเอ้ยลุงสามารถใช้บ้านได้ตามสบายลุงมีทุกอย่างนะโอ้ได้เลยเลยเออแต่ก็มีเรื่องให้มาช่วยหนึ่งอย่างหน่อยช่วยเรื่องบอกเลยไหมลุงคือระหว่างทางลุงก็ได้ไปก่อเรื่องนี้หน่อยฮะก็เรื่องนั้นหมายความว่าไงอะลุงก็เป็นคนทำอาวุธใช่ไหมล่ะใช่ครับผมเออทีเนี้ยลุงก็ไปทำให้อาวุธคนคนนึงแล้วทีเนี้ย มันตามล่าลุงมันอยากได้ของลุงมากเลยคือหมายความยังไงอะก็แบบว่าลุงทำอาวุธโหดเกินใช่ไหมมันก็อยากได้อาวุธของลุงอะฮะ เอาจริงเหรอแล้วผมทำไงอะก็ไปช่วยให้มันหุบป่าหน่อยช่วงนี้มันตามล่าลุงช่วยด้วยนะลุงต้องการความช่วยเหลือลุงนั่นหลานเลย <laughs> เอาจริงเหรอลุงจริง โอเคได้ผมไม่รู้ว่าใครจะมายุ่งกับลุงของผมแต่ถ้าเป็นคนยุ่งมันต้องมีคนตุยให้ผมเอาละทีนี้เราจะเอาเกาะ infinity ไปด้วยเผื่อนั้นจะช่วยให้เราแบบว่าใช้อะไรแน่ขึ้นปีกก็เอาเก็บไว้ก่อนเผื่อได้ใช้มา ปีกก็จะพังแล้วอะโถ โอเคมาเปลี่ยนตัวกัน โอเคดูที่ว่าไอ้พวกนั้นมันคือใคร จะสู้ดาบสมิธเหรอเดี๋ยวอีก100 ปี ว่าแต่อะไรวะหน้าโอ้โห ลุงแน่ใจว่าลุงมันดาบลุงก็ดาบยักษ์ไงดาบยักษ์ดาบยักษ์โอ้จะสู้ยังไงเนี่ยโอเคมาลองตั้งดีกว่าอันนี้ไม่น่าสู้แฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวโอ้ อะไรวะหน้า อะไรอ่ะ มันก็ไม่เป็นอะไรใช่ไหมฮัลโหลเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โลโลโลเป็นไงโลเป็นไงเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดาบลูกสมิธดาบลูกสมิธนี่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 โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวสติ๊ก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 เฮ้ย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 นี่เป็นไง กินสติ๊กมาอร่อยไหม นี่โลโลโลเป็นไงโลเป็นไงโอ้โหเป็นไงมันตีแล้วมั่งเลย เป็นไงเป็นไงโอ้โห สุดยอดนี่แหละความตรงนั้นต้องการนี่แน่ไอ้พวกช่วงไหลเอ้ยมันนี่ มันนี่ตีโลตีโลโหดาบตีโลโคตรเจ๋งตีโลได้มันอย่างนี้แหละชอบมาเลยคราวนี้นี่เข้ามามาดิมาดิมาดิโอ้ดิแค่เรานี้ก็พอแล้ว ไม่ต้องกอดซ้อนมั้งอ่ะใส่เอ้ยกอดซ้อนปลอม ไม่เห็นช่วยกันเลยโอ้โห เฮ้ยหล่อแล้วไงอันนี้มีแบบไม่เลยโถ่เอ้ยชีวิต เอาล่ะทีนี้ว่าแต่เรื่องอะไรมันเนี่ยว้าวเป็น ชิ้นส่วนหัวใจเหรอแสดงว่าน่าจะไปทำอะไรสักอย่างได้สิเนี่ยก่อนอื่นเลย คุณไมเนอร์ต้องรายงานก่อนมันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยคุณไมเนอร์คุณไมเนอร์เอ้ยอะไรของแกนะฮะใช่ว่าโดนดาบกับกูแล้วน่ะเลยใช่ไหมน่ะจะได้ก็มันโดนดาบเลยเนี่ย อะไรทำไมอยู่ดีมาเบียวดาบเนี่ยอย่าเรียกว่าเบียวดาบเขาเรียกว่ามีจิตวิญญาณในการต่อสู้ นั่นแหละรู้สึกว่าเหมือนช่วงนี้จะเกิดเรื่องอะไรขึ้นใช่ไหมนะฮะใช่ผมเกิดเรื่องขึ้นจะมีพวกนักรบเนี่ยมันมาออกอาละวาดเต็มเลยอะทำไงดีครับผม เธอก็จัดการสินที่ดาบของเธอนะเธอฉันรู้ว่าเธอเป็นจิตวิญญาณของการแบบว่าฟาดฟันอยู่เดี๋ยวนะผมว่าท่านน่าจะการ์ตูนมากไปล่ะไม่หรอกเธอน่ะมีจริงๆฉันขอมอบดาบนี้ให้กับเธอดาบอะไรอะว้าวดาบนี่เหรอนี่คือดาบอะไรเนี่ย ก็เอาไปถือดิ แต่มันเป็นดาบแบบว่า มันที่ฟันนะครับ น่าไปใช้ก่อนเห็นว่าเธอมีลุงที่อะไรที่วัดที่ว่าอ๋อใช่ผมฟิตอ๋อนั่นแหละนั่นแหละใช่ให้เขาไปจัดการให้สิโอ้ก็จริงของครับผมถ้าบทที่คงดาบเทพน่าดูแต่ ผมจะรอจัดการที่นู่นดีกว่า <laughs> ออกมาผม อย่าให้เกิดความเสียหายล่ะเหมือนผมมันนี่เพิ่มกลายเป็นขี้ข้าขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่เป็นไรถือว่าได้ของดีจะสู้ได้ไหมเนี่ย ถ้าสู้ไม่ได้คือสิ่งไงแขนะมาลองสู้ตั้งดีกว่าไอ้เกาะนี่ต้องใส่ไปเผื่อจะช่วยกันระดับหนึ่งมั้งนักดาบนักรบดาบยักษ์มาดิเว้ยเอ้า เฮ้ยไอ้โอ้โหมันตี ตีเหรอโอ้เป็นไงตันดาเมจโอ้เอาไม่ไปไหน งำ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 กินกิน มาดิมาโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะตีไม่เข้าเลยเหรอเอาจริงเอาจริงดิไอ้ ไอ้ไอ้โอ้ยโอ้โหไอ้ใจก่อนโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้ตีไม่เข้าเลยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเอาผมไปที่ดีโอ้โอ้โอเคโอเคค่อยค่อยค่อย ตีผมดิโอ้ตีผมเคยไปแล้ว โอ้ยโอ้ยมาอยู่แล้ว โอ้สมิธอยู่นู่นสมิธจะช่วยยังไงแล้วโอ้ยโถ่เฮ้ยเขามาแล้วก็ กลับบ้านเลยพี่กลับบ้านพี่ผมไปเลยพี่นะพี่กลับเลยพี่ ขึ้นขึ้นขึ้น โอเค ไปยังไปยัง ไปยังอยู่ไหมยังอยู่อ่ะโอ้โหมันลากที่เลยโอ้โห เอาจริงเอาจริงมันลากอย่างนี้เหรอโอ้โห โอเคเขาต้องมา เดี๋ยวมาสักแป๊บนึง โอเคไม่รู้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 ไปเลยดิไปเร็ว ไม่ไปฉันต้องจัดการแกนะเดี๋ยวนะเรามีดาบนี่อยู่ดาบพี่ต้องจะ ฟาฟันทุกอย่างเลยเดี๋ยวเอาไปแล้วเหรอ รอดี รอดแล้วโอ้โหรอดแล้วโอ้ยไปล่ออะไรมาฮะตอนนั้นมันแข็งแกร่งมากนะผมรู้ ว่ามันแข็งแกร่งแต่ทำไงได้ลุงโอ้ยให้มันได้อย่างนี้สิร้านรักของฉันเอาละเอาละนำสีพวกมันมารู้ได้ไงว่ามีของอ่ะฉันได้กินวัตถุดิบแหล่สุดแข็งแกร่งเอามาฉันเดี๋ยวนี้นะโอเคได้เลยนี่ผมมีดาบให้เยี่ยมมากเอาละต่อไปนี่ผมอ๋อชิ้นส่วนนี่ ฉันทำดาบที่แข็งแกร่งสุดให้เธอนะเอาละนับตามไป3 2 1นี่รับไปโอ้ยเหนื่อยจังเลยโอ้นี่เราเนี่ยโห เฮ้ยสุดยอดโคตรเท่ขอมั่งดีตรงสมิธก็บอกไปหาวัตถุดิบมาไงโอ้ยเหนื่อยโอ้ อะไรเนี่ยนี่มันดาบเป็นความตายเหรอใช่เว้ยเท่มันโคตรเท่เลยแต่ผมเราจะการนี่หว่าหน่อยสิไอ้พวกนั้นมาดิคือกลัวมากเหรอเฮ้ยมาหมดอะให้หมดอะเนี่ยโอ้โหเรื่อยๆอ่ะหาเฮาจะมีก็ติดผมดิ อะแต่เป็นความตายวันนี้เว้ยเขาว่า ฮะโอ้เป็นไงตีไม่ต้องแบ็คโอ้เป็นไงพวกนี้กระจอกจริงโอ้โอ้เอา ตีตีโอ้โห โอ้โอ้โหตีตีรัวตีรัวตีรัวโอ้โหเป็นไงเป็นไงครับเป็นไงตีได้ท้อเป็นไงคนเดี๋ยวตั้งแต่ความตายตูดซับทุกอย่างง่ายโอ้โหตีก็ตีไม่เข้ากระจอกเอ้ยเจ็บ โอ้โห นี่มันสุดยอดไปเลยเนี่ยเย็ดเข้ โหไม่แปลก damage 1,000กับป้องเกาะ1,000โหยมันจะโหดกันไปที่ดาบนี่เย็ดโอ้โหบวกเกาะเนี่ยแม่เรามันเท่งเลยเดี๋ยวมาลองแบบตัวกลุ่มใหญ่ดีกว่าบอกไม่เลยไม่กลัว บอกแล้วว่าผมไม่กลัว แต่กลัวมาเยอะโคตรๆมาดิช่วยกลัวกลัวมาอย่าโอ้ยกับบดโอเคโลบกันอึ๊บโอ้เป็นไงโอ้เป็นไงนี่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 โอ้เป็นไง ตีสามสาว โอ้เป็นไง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 โล่เออเออเออขออะไรที่หน่อยโอ้โหโอ้โหสุดยอดเข้ามาดิเฮ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามาเออเข้ามาเฮ้ยโลกัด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 ตีตีตีโหสุดยอดโอ้โหนี่ขนาดนี้เอาไปทำแบบกองทัพดาบปีศาจได้เลยเนี่ยเฮ้ยดาบแห่งความตายโอ้โหเฮ้ยบ้าบอโอ้พระเจ้าโคตรเยอะอร่อยเลยคราวนี้ สมกับดารุสมิคิดถึงที่สุดเลย